อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย
PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม
ข่าวแรกครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมดังที่มียอดขายดี และก็มีไอเทมมาแจกด้วยนะครับกับ Arc Raiders แจกฟรี Guild Pickaxe ฉลองตัวเกมทำยอดทะลุ สิบสอง ล้านชุดครับ Embark Studio ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Arc Raiders เกม พี วี พี วี อี แบบ Extraction เอาตัวรอดในโลกล่มสลาย สามารถทำยอดขายได้แล้วมากกว่า สิบสองจุดสี่ ล้านชุด รวมถึงมีสถิติยอดผู้เล่นพร้อมกันถึง เก้าแสนหกหมื่น คนในเดือนมกราคมนี้ ถือว่าเยอะมากนะครับโดย Arc Raiders วางจำหน่ายบน พี เอส ห้า Xbox Series และ พี ซี ผ่าน Steam และ Epic Games Store เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทำยอดขายทะลุ สี่ ล้านชุดในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์และเพื่อฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ Embark Studio แจกฟรี Guild Pickaxe ให้กับผู้เล่นทุกคนในเกมแบบจำกัดเวลาด้วยนะ ซึ่งอัปเดตต่อไปของ Arc Raiders จะยังเป็นการขัดเกลาระบบทำให้รากฐานของเกมแข็งแกร่งขึ้น และทำให้มั่นใจว่าประสบการณ์การเล่นยังคงท้าทายน่าแข่งขัน และได้รางวัลคุ้มค่าสำหรับเหล่า Raiders ซึ่งจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ ยอมรับว่า Arc Raiders เกมดังจริงนะ ถือว่าแบบเป็นเกม Extraction ที่ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นพอสมควร ไม่ได้ยากไม่ได้ตึงเหมือนกับ Tarkov หรือว่าไอหน้า Breakout นะครับแต่ที่เล่น Arc Raiders เป็นไงบ้างคอมเมนต์มากันได้นะครับผม ส่วนที่มีข่าวข่าวไงครับ PotaePUF จะมาแต่ทราบในอนาคตครับต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของอุปกรณ์คอมมันขาดตลาดครับ ต้องเอามาเล่าหน่อยเพราะว่ามันรุนแรงมากๆเลย กับร้านค้าญี่ปุ่นประกาศรับซื้อ พี ซี มือสองเกือบทุกสภาพหลังของขาดหนักมากจนแทบไม่เหลือสินค้าในร้านเลยครับสถานการณ์ตลาด พี ซี ในญี่ปุ่นกำลังเผชิญภาวะขาดแคลนอย่างรุนแรงล่าสุด Softmap Gaming ร้านค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังในย่านอากิฮาบาระในโตเกียว ถึงกับต้องโพสต์ผ่าน Twitter หรือ X เพื่อขอร้องให้ลูกค้าช่วยขาย พี ซี เครื่องเก่าคืนให้กับทางร้านหากมีการซื้อเครื่องใหม่ ทางร้านยื่นข้อเสนอรับซื้อคืน พี ซี ในราคาสูงลิ่วเพื่อดึงสินค้ากลับเข้าสต็อก โดยประกาศว่ารับซื้อแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปสำหรับเล่นเกม แล็ปท็อป หรือแม้แต่ พี ซี สำนักงานทั่วไป เพื่อนำมาหมุนเวียนให้เพียงพอต่อความต้องการในตลาดที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งเดากันไม่ยากว่าสาเหตุก็มาจากเรื่องของหน่วยความจำในตลาดจาก เอ ไอ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ร้านค้าหลายแห่งเริ่มจำกัดจำนวนการซื้อ แรม เอส เอส ดี และฮาร์ดไดรฟ์ต่อคน โดยเฉพาะแรม ดี ดี อาร์ ห้า ที่กลายเป็นความเจ็บปวดของผู้บริโภค เพราะนอกจากจะหายากแล้ว ราคายังดีดตัวสูงขึ้นมากเลยนะครับ แรม สามสิบสองกิก ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ย ราคาทะลุหมื่นไปแล้วครับตอนนี้ แถมการ์ดจอรุ่นระดับบนก็อยู่ในสถานะมาไวไปไว ลงของปุ๊บก็หมดปั๊บกันทันที โดยเริ่มที่รุ่นหายากอย่างเห็นได้ชัดก็คือ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti วี แรม สิบหก กิกะไบต์ และรุ่นสูงกว่าขึ้นไป บรรดาผู้ค้าปลีกต่างยอมรับว่าคาดเดาได้ยากมากว่าสินค้าจะมาเติมเมื่อไหร่ เนื่องจากปัญหาคอขวดที่เกิดขึ้นต่อต้นน้ำทำให้ร้านค้าส่วนใหญ่ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องตั้งจำกัดการซื้อสินค้าทุกรุ่น เพื่อกระจายของให้ถึงลูกค้าให้มากที่สุดนะครับ กระแสของ เอ ไอ นี่แรงจริงนะ มันแรงถึงขั้นว่าบริษัทผลิตฮาร์ดแวร์นี่ก็ผลิตสินค้าออกมาจำกัดนะครับทำให้ของมันขาดตลาดและก็หายาก และกลายเป็นผลกรรมของผู้เล่นที่อยากจะซื้ออุปกรณ์คอมมาเล่น แต่เป็นว่ามันก็หายากไปอีก และไม่ใช่ว่าฝั่ง พี ซี จะมีปัญหาแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งคอนโซลก็มีปัญหาด้วยเช่นกัน Xbox พี เอส ห้า Nintendo Switch ก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นราคาด้วยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งฝั่งมือถืออย่าง iOS iPhone อย่าคิดว่าจะไม่ขึ้นราคานะครับ ขึ้นนะครับ iPhone รุ่นใหม่มีทรงจะขึ้นราคาเหมือนกันสำหรับ iPhone ที่จะมาไปในปีนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ใครที่ยังมีคอมอยู่กอดคอมไว้แน่นๆนะครับ ว่าอุปกรณ์ตอนนี้ราคาสูงมาก ไอ้ผมนี่ก็เหมือนกัน ก็ต้องกอดคอมตัวเองแน่นๆเลย ถ้าคอมพังขึ้นมาผมก็คงจะแย่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะมีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแพลตฟอร์มขายเกมที่วิจารณ์เรื่องของซอฟต์แวร์ Windows ได้น่าสนใจครับอ่ะมาฟังกันสักหน่อย กับเจ้าของ จี โอ จี บ่น Windows ว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ห่วยแตกสิ้นดี ย้ำมอง Linux เป็นเป้าหมายใหม่ครับคำพูดที่คนบอกว่า Windows กากคือหนึ่งในวลีที่เราได้เห็นทั่วไปในวงการเกมทุกวันนี้ ถ้าปัญหาการใช้งาน เอ ไอ อัปเดตแล้วเครื่องพังช่องโหว่สารพัดทั้งการพยายามขาย Office สามหกห้า และ Bloatware น่ารำคาญมากมายจนเหมือนเราต้องจมอยู่กับระบบปฏิบัติการที่ทำให้ พี ซี ตัวเองแย่ลงทุกครั้งที่อัปเดต หลายคนก็เลยจัดการโดยการปิดอัปเดตแม่งเลย ซึ่งก็เห็นกันเยอะแยะ และคนก็แนะนำกันมา ซึ่งนอกจากผู้ใช้งานทั่วไปแล้ว เจ้าของใหม่แต่ว่าหน้าเก่านะครับของ จี โอ จี อย่างคุณไมเคิล กิซินสกี้และหัวหน้าฝ่ายจัดการคุณมาซิชโกบิลสกี้ก็มีปัญหานี้เช่นกัน ทาง พี ซี Gamer ก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์ทั้งสองท่านว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับการที่เกมเมอร์เริ่มต่อต้าน Windows และหันมาใช้ Linux กันหรือไม่ คุณโกบิลสกี้กล่าวไว้ครับว่า ใช่ครับ ที่จริงแล้ว จี โอ จี มอง Linux เป็นเป้าหมายกลยุทธ์สำคัญของปีนี้ ผมไม่อยากให้คำมั่นสัญญาใดๆเกี่ยวกับรายละเอียดลงลึกมาก แต่แน่นอนว่าคุณจะได้เห็นแนวโน้มนี้ และเราก็เห็นว่า Linux อยู่ในใจของผู้ใช้งานของเรา ดังนั้นเราอาจทำได้ดีกว่านี้ในด้านนี้ และนั่นเป็นสิ่งที่เราจะพิจารณาต่อไป คุณกิสกี้ก็กล่าวเสริมนะครับว่า ผมประหลาดใจกับ Windows จริงๆ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพต่ำมาก และน่าแปลกตรงที่มันยังอยู่ในตลาดมาหลายปีได้ไง เหลือเชื่อโคตรๆซึ่งคุณกิซินสกี้นั้นใช้ macOS เป็นหลัก แต่หลายครั้งเขาต้องซ่อมคอมของพ่อแม่ที่ใช้ระบบ Windows ซึ่งก็ได้ให้ความเห็นว่าไม่แปลกใจที่คนจะเริ่มเลิกใช้ Windows กันในช่วงเวลานี้และก็ในอนาคตนะครับ ผมอยากบอกกับทุกคนนะครับว่าผมยังใช้ Windows สิบ อยู่ และก็ผมมีแพลนว่าผมจะใช้ Windows สิบเอ็ด ซึ่งจะลง Windows ใหม่ภายในเดือนนี้ เดี๋ยวผมก็ขอเล่น Persona ห้าให้จบก่อน ก็รู้แหละว่า Windows มีปัญหา แต่ผมก็ต้องใช้งานครับ เพราะว่าหลายโปรแกรมมันต้องใช้กับ Windows นี้ ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน รวมถึงอัปเดต Windows ผมก็คงจะต้องปิดไม่ให้อัปเดตถี่แน่ๆละ ไม่งั้นปัญหามันเยอะครับ แม่งจะเป็น Windows ที่ปัญหาเยอะมาก เผลอๆเยอะกว่า Windows สิบ ที่ผมใช้ด้วยซ้ำไปนะครับ หลังจากที่ Microsoft เลิก support ไปแล้ว ใครที่ใช้ Windows สิบเอ็ด เป็นไงบ้าง คอมเมนต์มากันได้นะครับ และขอคำแนะนำจากทุกคนหน่อยว่า เออ Windows สิบเอ็ด ถ้าลงได้แล้วควรทำอะไรบ้างนะครับผม ก็มาเป็นไกด์ให้ผมหน่อยก็ยังดีนะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็กันครับ เป็นข่าวเอามาเล่าตลกตลกกันซะหน่อย แต่ถ้าใครไม่ตลกก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่องของเกมระดับกระดาษ เอ สี่ เอ้ย สี่ เอ นะครับ กับ Ubisoft ระบุ Assassin's Creed ทั้งภาค Shadow และภาค Mirage เป็นเกมฟอร์มยักษ์ระดับ Quad A หรือ สี่ เอ ครับ Ubisoft เป็นสตูดิโอเกมแรกๆของโลกที่ออกมาเรียกเกมของตัวเอง ว่าเป็นเกมฟอร์มยักษ์ระดับ สี่ เอ กับ Skull and Bones ที่ท้ายสุดแล้ว ก็เป็นเพียงเป้าหมายคำที่กำกวมและไม่มีความหมายชัดเจน ด้วยการที่เกมโจรสลัดผจญภัยที่ใช้เวลาสร้างยาวนานถึง สิบ ปี ดูทำผลงานไม่ได้ตามที่คาดหวัง และไม่ได้ยกระดับหรือขยายขอบเขตให้เหนือกว่าเกมที่มัน เอ ทั่วไป เพื่อสมให้กับการตลาดนั้นเกมสร้างนานปัญหามันเยอะอะเนาะรู้ๆกันอยู่ล่าสุดมีรายงานว่า Ubisoft เองก็เรียก Assassin's Creed Mirage และ Assassin's Creed Shadow ภายในองค์กรว่าเป็นโปรเจกต์ระดับ Quad A หรือ สี่ เอ เช่นกัน โดยข้อมูลนี้ปรากฏอยู่บนโปรไฟล์ LinkedIn ของโปรดิวเซอร์ Ubisoft รายหนึ่งนามว่า คลาซิมิรา ยาโคเรียวาโดยคุณคลาซิมิราระบุว่า Assassin's Creed Mirage คือเกมระดับ Quad A เกมแรกที่วางขายบน iPhone และ iPad ส่วน Assassin's Creed Shadow เป็นเกมฟอร์มยักษ์แบบ Quad A แบบ Next Gen เกมแรกที่รันบน macOS โดยตรง แม้การอ้างว่า Assassin's Creed Shadow เป็นเกมระดับ Quad A อาจพอฟังขึ้น แต่การบอกว่า Assassin's Creed Mirage เป็นเกมแบบเดียวกันทำให้ชาวเกมส่วนมากแต่รู้สึกขำขันและก็สับสน ซึ่งกรณีของ เอ ซี Mirage คาซิมิล่าเป็นผู้ดูแลการดัดแปลงลงมือถือสำหรับ iPhone สิบห้า Pro และ iPad ที่ใช้ชิป เอ็ม หนึ่ง ขึ้นไป ซึ่งเคยมีส่วนร่วมใน Assassin's Creed ภาคเรือธงหลายภาคด้วยนะครับแหมเป็นเรื่องขำขันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครจะตลกไหมหรือเปล่าที่มีการเรียกเกมเหล่านี้ว่าเกม Quad A ทั้งสองเกมบอกตามตรงว่ามันก็เป็นเกมที่อยู่ในระดับ Mid หรือระดับ Mediocre กลางๆนะครับ ไม่ได้แย่และไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าได้ซื้อตอนลดราคานะครับ ซึ่งก็หวังว่าในอนาคตคงไม่ได้เห็นเกม Quad A แล้วทำอะไรแปลกๆอีกนะฮะ ยิ่งช่วงนี้วงการเกมกับวงการเทคโนโลยีนี่สับสนวุ่นวายกันมากๆเลย ส่วนใครที่เล่น เอ ซี ทั้ง Shadow แล้วก็ Mirage เป็นกันบ้างคอมเมนต์มากันได้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย ส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ